ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะคะ
ส่วนบ้านเรามีทั้งหมด สิบสี่ ไร่ แบ่งเป็นสวนยาง สิบ ไร่ ตรงนี้เนี่ยเป็นต้นยางที่ปลูกมาแล้ว สิบ ปี ส่วนตรงนู้นเนี่ยปลูกมาแล้ว เจ็ด ปี อีกไม่นานก็จะเริ่มกรีดได้แล้วค่ะ
โอ้โห ต้นยาง สิกรีดได้นี่ต้องรอเจ็ดปีเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ เราต้องรอให้ต้นยางโตเต็มที่ก่อน ถึงจะได้น้ำยางที่มีคุณภาพค่ะ
เฮ้ยแล้ว แล้ว ปกติเขากรีดกันกี่โมงครับ
เออแล้วปกติกรีดยางเขากรีดกันจักโมงครับ
กรีดตีสองถึงหกโมงเช้าค่ะ
เขากรีดทุกวันหรือเปล่า
เอ่อ กรีดทุกมือเลยป่ะครับ
กรีดสามวันแล้วก็หยุดหนึ่งวันค่ะ
อย่างนี้เราเอาไปทำไงต่อ
โอ้โหครับครับผม ผมมีปัญหาครับโน่พร้อมแพมครับผม เอ่อถามหลายขนาดนั้นผมลืมตั้งแต่คำถามแรกแล้วครับ
แล้วทำไมคุณน้าไม่ถามอาก้อยเองล่ะคะ
อืม
ทำไมคะ คุณกลัวฉันไม่ตอบเหรอเฮ้ยนี่คุณมองคนในแง่ร้ายอีกแล้วนะเนี่ย
อุ้ย มันติดถามหลายปานนั้นผมก็ลืมเหมือนด้วยครับ อืม แล้วเขาก็เอาน้ำยางในถ้วยนี่ไปเทรวมๆกันแล้วก็ไปขายสดๆเล่นบ่ครับ
จะทำแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ที่สวนของฉันเนี่ยจะกรองเอาพวกเศษไม้กับเศษใบไม้ออกก่อนจะได้ไม่ปนเปื้อน แล้วก็ใส่สารรักษาสภาพน้ำยางก่อนเอาไปขาย ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำยางอาจจะบูดได้ค่ะ
ครับ
แล้วสวนทั้งหมดของคุณเนี่ยมันได้น้ำยางเยอะไหมครับ
ตอนนี้ที่กรีดได้ก็มีประมาณห้าไร่ ตกไร่ละ สามถึงสี่ กิโล ต่อวันฉันก็ได้ ยี่สิบ โลค่ะ
คุณก้อยครับ
คะ
ปลูกยางอยู่อีสานกับอยู่ใต้นี่มันแตกต่างกันจังไดครับ
ต่างกันค่ะ ที่อีสานเนี่ยต้นทุนจะสูงกว่า เวลาปลูกแต่ละต้นเนี่ยก็ต้องปลูกให้ชิดกันหน่อยจะได้ประหยัดพื้นที่ แต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่สามารถปลูกต้นไม้อื่นร่วมได้ เพราะว่าต้นยางมันบังแดดหมดเลยค่ะ
อ๋อครับ คุณก้อยก็เลยต้องปลูกพืชผักผลไม้แยกออกจากสวนยางคือจังที่เฮาผ่านมาครับ
ใช่ค่ะ ผักผลไม้พวกนั้นเนี่ยจะทำให้เรามีรายได้อย่างอื่นเพิ่ม เพราะว่ายางอ่ะไม่สามารถกรีดได้ตลอดทั้งปีค่ะ
คุณก้อยนี่เก่งเนาะครับเนาะ เรียนจบเกษตรมาบ่ครับ
เปล่าค่ะ ฉันจบการยางมา พ่อฉันเนี่ยเป็นคนใต้ แล้วก็ย้ายมาอยู่กับแม่ที่บึงกาฬ พ่อก็เลยลองเอาต้นยางมาปลูกที่นี่ดูค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยฉันก็จะคอยมีพ่อกับพี่สอน พอโตมาฉันก็พยายามจะศึกษาเพิ่ม จะได้เอามาปรับใช้กับที่สวน แล้วก็เอาไปสอนชาวบ้านด้วยค่ะ ชาวบ้านจะได้มีความรู้และเอาไปใช้กับสวนของตัวเอง พ่อฉันนะสอนตลอดเลยนะคะ เราจะดีคนเดียวไม่ได้ คนรอบข้างต้องดีด้วยค่ะ
ดูละครเพื่อแม่แพ้บ่ได้ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียว ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว
ในยามที่ใจอ่อนล้าทางเดินมีแต่ปัญหา แนมไปทางใดแล้วบ่เห็นจุดหมายบ่มีแสงรำไรไผก็ซอยบ่ได้แต่ใจยังหวัง ได้พบเจอเพื่อคน